สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เป็นเรื่องราวสำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเราเข้ามาเยอะๆก่อนนะครับ จะเป็นเหตุผลสำคัญ ในฐานะความเป็นคนยโสธรนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วย มันจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเกียรติภูมินะครับ เรื่องราว หลายเรื่องซึ่ง เราจะได้พูดให้ฟังวันนี้นะครับ มันมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ ของ พวกเราชาวยโสธรนะครับ กับเรื่องราวของ กลุ่มบุคคลนะครับ ซึ่งเข้ามาคิด มิดีมิร้ายนะครับ กับหลวงปู่แสง ซึ่งเป็น พระมหาเถระพระผู้ใหญ่ นะครับ ของยโสธรเรานะครับ สวัสดีนะครับน้องหนิงสวัสดีช่วยแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวสัก จริงๆไม่ได้อะไรนะฮะวันนี้เราไปที่อำนาจเจริญมานะครับ ไปที่วัดมานะครับ ไปแล้วก็ ไปที่วัดแล้วก็ได้คุยกับทนายอนันตชัยตอนเช้านะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวให้คนเข้ามาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับจะเล่าหลายๆเรื่องให้ฟังว่า ความเห็นนะฮะ ที่เป็น คนยโสธรนะครับ เราคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ทำไมเราถึงต้องดำเนินการตามแบบของพวกเรานะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยกันว่า ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเราเนี่ยของคณะสงฆ์เนี่ย นะครับ เราได้เสียพระดีๆนะครับ ได้เสีย สุปฏิปันโน ให้กับมาร ไปเยอะมากนะครับ เราเสียสุปฏิปันโน ที่หวังจะประพฤติธรรม ให้กับ แผ่นดินเป็นนาบุญนะครับ สูญเสียพระดีๆไปเยอะมาก โดนกลั่นแกล้งบ้าง นะครับ โดน ทั้งหลากราวเรื่องราวทางสงฆ์ด้วยกันบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โดนมารศาสนาบ้างนะครับ โดนพวก ผู้หญิงมาใส่ร้ายป้ายสีบ้าง เราสังเกตไหมครับว่า เมื่อพระสึกไปหรือว่าโดนจับสึกไป นะครับ ทุกครั้งที่โดนกลั่นแกล้งพระที่บริสุทธิ์ ไม่เคยถูกคืนความบริสุทธิ์ให้เลย และผู้กระทำความผิด ก็ไม่เคยได้รับโทษอะไรทางกฎหมายเลย วันนี้เราคุยกันในฐานะที่เราเป็น ลูกศิษย์เป็นลูกหลานยโสธร ในฐานะที่ผมเป็นกรรมการสมาคมชาวยโสธรนะครับ คุยในฐานะที่เป็นฆราวาส นะครับที่เป็นชาวพุทธ นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่แชร์นะครับเป็นชาวพุทธเป็นพุทธมามกะ เป็นคนที่พอเข้าใจว่าเราจะต้องปกป้อง นะครับปกป้องบุคคลนะครับปกป้องสมณะ ผู้ละแล้วซึ่งทางโลกนะครับละเรือนนะฮะละครอบครัว ไปถืออยู่ในเพศพรหมจรรย์ ดำรง ชีพโดยการขอจากผู้อื่นเลี้ยงชีพ แล้วก็ดำรงศีลเพื่อให้ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นแก่ตัวเอง เพื่อไม่ให้มีมลทินเวลาที่คนอื่นเขากราบเขาไหว้ นะฮะเพื่อไม่ให้มีมลทินเวลาที่คนที่มีอายุกว่าไหว้เรา ผู้เป็นนักบวชเนี่ยนะครับ สิ่งที่ชำระ ตัวเองได้นะครับก็คือศีล ผมจำตลอดนะครับในวันที่ผมบวชที่กรุงเทพนะครับที่กรุงเทพเมื่อออกพรรษาเสร็จผมรับกฐินเสร็จผมตั้งใจบวช1 เดือน หลวงพ่อบอกว่า พระใหม่ จะกลับไปบ้าน ให้แม่ไหว้ ท่านอบรมเลยนะครับ ท่านเรียกผมเข้าไปหาว่า ถามตัวเองว่าศีลบริสุทธิ์หรือยัง ชำระตัวเองให้สะอาดหรือยังในเพศของพระ นะครับ ท่านก็บอกว่าถ้ามันไม่สะอาดความด่างพร้อยที่เกิดขึ้น นิ้วมือแม่ทั้ง10 นิ้วที่พนมมือไหว้เราปู่ย่าตายายที่ไหว้เรา นี่คือหอกนี่คือดาบนี่คืออาวุธ ที่ทำลายเราอย่างรุนแรง แต่ตราบใดถ้าเราทำศีลให้บริสุทธิ์ นะครับทำศีลให้บริสุทธิ์แล้วนิ้วมือทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนดอกไม้ เหมือนธูปเทียนนะครับเหมือนเครื่องบูชาที่ให้เราใน ฐานะที่เป็นพระสงฆ์ผมจำคำนี้ไม่เคยแบบลืมเลย พอมาถึงเรื่องของหลวงปู่นะครับว่าทำไม เรากลับมาผมไปแต่เช้าเสร็จทำไมเราไม่อยู่แถลงข่าวกับทนายอนันตชัย ไม่อยู่แถลงข่าวหรือว่าอะไรกับกลุ่มทั้งที่นักข่าวเยอะแยะ เพราะหนึ่ง เราไม่ต้องการความเด่นดัง นะครับผมมาทำ มาสู้ ในวันแรกผมไม่รู้ว่าเพื่อนฝูงพี่น้องเราจะเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะหรือเป็นปากเป็นเสียงช่วยผมได้ขนาดไหน เพราะปกติผมไลฟ์สดแต่ก่อนก็คนดู10 กว่าคน20 คนแค่นั้นเอง ผมออกมาด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์นะครับด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียงนะครับ เสียงดังไหมฮะหรือว่าได้ยินชัดเจนไหมนะครับ ผมออกมาด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ 100% รู้แก่ใจตัวเองจริงๆว่าเราต้องทำอะไรเพื่อพระศาสนาทำอะไรเพื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะเรามองเห็นเจตนาบางสิ่งบางอย่างของหลวงปู่ แต่สิ่งที่เรารู้สึกเราเจ็บที่สุดเจ็บปวดที่สุดนะครับในความเป็นชาวพุทธนะครับ ในความเป็นชาวพุทธ เราเจ็บปวดมากว่ารัตนตรัยของเรา1 ใน 3รัตนตรัยของเรา จะถูกอำนาจ นะครับซึ่งไม่มี กฎหมายใดรองรับ นะครับ มาจับสึก มีหลายคำที่เรารับไม่ได้เลยวันนี้จะแถอย่างไรเราไม่รู้ สิ่งที่คุณยิ่งแถคุณยิ่งเจ็บเพราะทุกอย่างมันสำเร็จแล้วนะฮะเหตุ ความผิดสำเร็จทุกอย่างแล้วในคลิปมันตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วผมไม่จำเป็นต้องไปพูดให้ฟังว่าเขาพูดอะไรบ้าง อาจจะมีแค่ยกตัวอย่างเป็นบางส่วน ความก้าวร้าว นะครับ ความรุนแรงทางวาจา นะครับ ความรุนแรงในท่าทาง นี่คือสิ่งที่เจ็บปวดหัวใจของชาวพุทธที่สุด ผมถามพี่น้องชาวพุทธเราตอนนี้190คนนะครับ ถามเลยว่าถ้าวันนั้นนะครับ หลวงปู่แสง นะครับ พระผู้เฒ่าซึ่งไม่รู้อะไรแล้วตอนนั้นณเวลานั้น ถูกกลุ่มคนจับสึก เหมือนทั่วๆไปที่เขาทำมา พวกนั้นคือผิดนี่ไม่ผิดแต่เขาก็จ้อง ผิดหรือไม่ผิดแต่เจตนาของกลุ่มคนที่ไปคือเจตนาเดียวกัน คือเจตนาเพื่อจะจับหลวงปู่สึก ถ้าพระผู้เฒ่าซึ่งเป็นมหาเถระ เป็นพระผู้เฒ่าซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น และหลายคนเชื่อว่าเป็นอริยสงฆ์ท่านจะเป็นอริยะหรือไม่อริยะนั่นคือเรื่องของท่าน ถ้าพระผู้เฒ่าโดนสึกผมถามว่าพระในแผ่นดินไทย ขวัญและกำลังใจจะอยู่ตรงไหน ขวัญและกำลังใจพระสงฆ์ในประเทศไทยจะอยู่อย่างไร เรามองมุมกลับสิครับ ถ้าวันนั้นหลวงปู่แสงโดนจับสึกหรือว่าโดนทำลายทุกอย่าง ด้วยสิ่งที่เขาสร้างมาและเท็จนะครับ ไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของจริงโดยการสร้างหลักฐานเท็จ มีการจัดฉากชัดเจนตามคลิปทุกอย่าง ขวัญและกำลังใจของคนไทย ขวัญและกำลังใจของชาวพุทธ มันสลายหายไปหมดนะครับ ศรัทธาที่กำลังงอนแง่นอยู่กำลังคลอนแคลนอยู่มีบ้างไม่มีบ้างมันจะเสียหายไปหมดเลย ขนาดเราที่เป็นคนที่มีศรัทธาเต็มนะครับ ศรัทธาเต็มทั้งชีวิตเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรถอนศรัทธา จากพระรัตนตรัยไปได้แล้ว เรายังรู้สึกเจ็บ นะครับเจ็บจริงๆนะครับ ผมดูคลิปเมื่อกี้ขนาดมาดูย้อนหลังนะผมแบบ น้ำตา มันไม่ได้เกิดจากความเสียใจนะครับมันรู้สึกว่ามันสลดใจนะครับน้ำตาที่มันไหลออกมา มันสลดใจจริงๆนะผมรู้สึกว่า ถ้าวันนั้นนะหลวงปู่โดนจับสึกนะครับ การโหมกระพือของสื่อที่มารุมกันแบบนั้น นะครับ ผม ทุกคนมองหลวงปู่นะฮะหลวงปู่ เห็นหลวงปู่ความเมตตาหลับตามองนะฮะ รับไม่ได้จริงๆนะครับ เห็นพระที่ท่านต้องไปดื่มปัสสาวะเพราะว่าท่านไม่มีทางออกท่านโดนต้อน จากกิเลสนะโดนต้อนจากหมู่มารนะครับ ที่ใช้ไม้ใช้กล้องพระป่าท่านอยู่ในป่า ท่านไม่รู้หรอกเรื่องของมายาของโลกมันเป็นยังไง แต่เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนั้นท่านก็หาวิธีการปกป้องครูบาอาจารย์โดยการดื่มเยี่ยวดื่มอะไรโดนบูลลี่ด้วยสีหน้าท่าทางด้วยเสียงเชียร์ เราเห็นแล้วผม ไม่รู้นะครับ ผมคุยทนายอนันต์ชัยเมื่อเช้านะครับ ทนายอนันต์ชัยบอกกับผมชัดเจนนะว่า ถ้าผู้ใด เห็นว่าความผิดมีตรงไหนก็ดำเนินการได้เลย นะครับทางยโสธรใจยังไงก็ตัดสินใจกันเอง นะครับตัวนี้มีหลักฐานชัดเจนนะครับ เมื่อคุยอย่างนี้เสร็จผมก็ไม่ต้องรอแถลงข่าวไม่ต้องรอสื่ออะไรทั้งสิ้น เพราะเราไม่ต้องการสื่อไม่ต้องการความดังจาก เรื่องราวของหลวงปู่ เรามีเพียงหัวใจที่ศรัทธานะครับ และเพื่อจะประคองนะครับวิกฤตการณ์ของสงฆ์ครั้งนี้ให้มันเป็นบรรทัดฐาน ทุกครั้งที่เราเห็นพระสึก นะครับ แค่ท่านสึกธรรมดาตามเวลาของท่านเรายังรู้สึกสลดใจ นะครับยังรู้สึกสลดใจนะผมเห็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคยเคารพนับถือบางครั้งเคยกราบท่านว่าเป็นอาจารย์ท่านสึกออกมาผมยังรู้สึกว่า ใจผมนี่หายเลยนะครับหายแวบเลยนะครับ แต่พอเราเห็นตรงนี้นะครับเห็นหลวงปู่ ผม ดูคลิปมันยิ่งดูนะยิ่งพิจารณาลึกๆลงไปเนี่ย ผมถามชาวพุทธทุกคนว่าหัวใจคุณ มันรับได้ไหมนะครับ รับได้ไหมกับเหตุการณ์และพฤติกรรมแบบนี้กับน้ำเสียงแบบนี้นะครับกับความก้าวร้าวทั้งทางกายและทางวาจาและข้อใจ ซึ่งความผิดในทางพระนี่มันแรงมากนะกายวาจาใจมันครบทุกอย่าง ครบทุกองค์ประกอบนะครับ ครบทุกองค์ประกอบความผิดนี่ไม่ใช่แค่เป็นการทางโลกนะฮะถ้าทางพระกายเขาพร้อมเลย วาจาใจ เขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง จิตใจเขาผมพูดตรงๆเขาตั้งใจมาสึกหลวงปู่นะครับ เราอย่าหลงประเด็นนะครับ เขาตั้งใจมาสึกหลวงปู่เรานะ เขาไม่ได้ตั้งใจมาเป็นมิตรเราแต่เพียงแต่ว่าที่ผมบอกว่าขีปนาวุธที่ตั้งไว้ยิงหลวงปู่ไม่ติดครับ และผมก็กล้าพูดว่า ผมน่าจะเป็นคนแรกด้วยนะ ที่ออกมาต่อสู้ที่ออกมาไลฟ์สดโดยที่ผมไม่รู้ว่าผมจะมีพี่น้องเรามาช่วยกันได้ขนาดไหนผมไม่รู้ นะครับ รายการทีวีโทรมาหาผมผมรู้เลยว่ารายการนี้นะครับเป็นแบบไหน มีธงหรือไม่มีธงผมรู้หมด มีคนบอกว่าผมบอกว่าจะออกโฟนอิน หลายคนเพื่อนๆโทรมาระวังตัวด้วยระวังตัวอย่าหลุดนะครับผมบอกว่าไม่เป็นไร นะครับผมไม่รู้ว่าผมไม่ต้องการอะไรแล้วในเรื่องในส่วนของชื่อเสียงหรือว่าได้ออกรายการผมรู้แต่ว่าผมจะเอาเจตนา ที่บริสุทธิ์ของผมและข้อเท็จจริง และจิตอันบริสุทธิ์ของผมเนี่ย ออกไปบอกทุกคนว่าหลวงปู่ท่านเป็นเหมือนที่ผมพูดนะท่านไม่ได้เป็นเหมือนที่พวกมันพูดมันกล่าวหากัน นะครับ ผมเมื่อวานเรานั่งคุยกันนะครับ เรารอดู การขอขมา รอดูสิ่งเขาจะพูดนะครับ เราเห็นเหมือนกันไหมครับพี่น้องครับ เห็นวาจาผมสัมผัสไม่ได้ พูดตรงๆนะครับผมสัมผัสไม่ได้เลยถึง ความสำนึกผิด นะครับ ผมยังรู้สึกว่าผมยังพลั้งปากในคำว่าอับปัญญา อาจจะเป็นเรื่องจริงแต่ด้วยสมณะเพศที่ท่านครองอยู่ สูงกว่าผมศีลท่านมากกว่าผมนะครับเราก็เลย ผมต้องกลับไปขอขมาท่านกราบขอขมาท่าน